ไปเก็บดอกโสนกันค่ะ เย็นย่ำตะวันรอน วิ่งรถผ่านทุ่งดอกโสน เห็นดอกโสนบานเต็มทุ่งเลยค่ะ อดไม่ได้ที่ต้องลงไปเก็บ อยากทานดอกโสน เก็บได้ครึ่งถุง พอแล้วค่ะ กลับบ้านกัน มืดแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อ่ะ เช้าแล้วไวเหมือนโกหก ดอกโสนที่ได้มา เราจะเด็ดเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ มาเตรียมเครื่องผัดดอกโสนไฟแดงกันค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้านสวน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ